รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับนุกและรายการ ไดอะรี่ ไทม์ Focus to Lady เวลาของผู้หญิง ไดอะรี่ ของคุณ ทุกวันพุธนะคะ เวลาบ่าย2โมงครึ่งทางททบ 5 ค่ะ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ และเคล็ดที่ไม่ลับมาบอกต่อในรายการแบบจัดเต็มค่ะ ในช่วงแรกนี้นะคะ F2L Focus to Lady เป็นช่วงเวลาที่สาวๆ ตั้งหน้าตั้งตารอกันใช่ไหมล่ะคะ แล้ววันนี้ค่ะเป็นคิวของสาวสวยนักร้องเสียงดีค่ะ ที่เขานะคะแจ้งเกิดมาจากรายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ สาวสวยคนนี้จะเป็นใครนั้น แล้ววันนี้เขาจะมีเคล็ดไม่ลับอะไรมาบอกเรานะคะ ไป Focus to Lady กันเลยค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี F2
ช่วงนี้สนับสนุนโดยการประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน
ผู้หญิงคนนี้มีดีแค่ตรงรักจริง ไม่อาจเทียบหญิง ของเธอที่คบมากมาย หากเธอจะทิ้ง
สวัสดีค่ะ แอนชยาดาอินทรสอนค่ะ เพลงที่ทุกท่านได้รับชมผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือเพลงผู้หญิงคนนี้มีดีที่รักจริงค่ะ ซึ่งเป็นผลงานเพลงของแอนเองนะคะ ก็ได้วางแผงไปเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วค่ะ ยังไงแอนก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้แอนกำลังเรียนที่คณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่ 2 ของมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ นี่ก็เพิ่งเลิกเรียนนะคะ แล้วก็ทุกหลังเลิกเรียนของทุกๆวันแอนก็จะมาที่นี่เลยค่ะ ฟิตเนสของมหาวิทยาลัยนะคะ จะมาออกกำลังกายค่ะ ร่างกายจะได้ fit and firm นะคะ พร้อมทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องร้องเพลงค่ะ ไปกันเลยค่ะ ส่วนมากแอนชอบปั่นจักรยานและก็วิ่งบนลู่วิ่งแบบนี้ค่ะ เพราะสามารถปรับความเร็วตั้งแต่เดินจนถึงวิ่งได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ หลายๆคนคงชอบเหมือนกันใช่ไหมคะสำหรับแอนเองก็วิ่งที่ความเร็วประมาณ 6-7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แอนอยากแนะนำนิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มเล่นเครื่องนี้นะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะ อยากที่จะให้ศึกษาการทำงานแล้วก็โปรแกรมต่างๆของเครื่องเพื่อจะได้รู้ว่าปุ่มต่างๆของเครื่องนี้นะคะทำงานยังไงค่ะพอเมื่อเริ่มออกกำลังกายไปแล้วนะคะ เครื่องจะทำงานอย่างต่อเนื่องจนครบเวลาที่ตั้งโปรแกรมไว้ค่ะ และถ้าเกิดไม่ศึกษานะคะ การใช้นะคะ เครื่องนี้ดีๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อตัวเราได้ค่ะ เดี๋ยวแอนขอวิ่งต่ออีกสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะตั้งแต่แอนเข้ามาเป็นนักร้องมืออาชีพเต็มตัวนะคะ แอนเลยต้องใส่ใจและดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ การร้องเพลงต้องใช้พลังมากนะคะ การมาเล่นฟิตเนสทำให้ระบบการทำงานของหัวใจทำงานได้ดี และก็ช่วยให้ปอดขยายด้วยค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ยังเป็นการช่วยลดน้ำหนัก แล้วก็กระชับสัดส่วนรวมไปถึงทำให้ผิวพรรณผ่องใสด้วยนะคะพูดถึงเรื่องผิวพรรณแล้วนะคะ แอนมีเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่ไม่อยากปิดเป็นความลับอีกต่อไปนะคะ มาฝากสาวๆกันค่ะ คือแอนมีตัวช่วยสำคัญในการดูแลสุขภาพผิวค่ะ เรียกได้ว่าดูแลจากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะ และที่สำคัญเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มีการคัดสรรนะคะ สิ่งดีๆนะคะ มารวมไว้ในหนึ่งเดียวด้วยค่ะ ส่วนผสมสำคัญที่แอนชอบ และเชื่อว่าสาวๆก็ชอบเหมือนกันก็คือกลูตาไทโอนค่ะสารอาหารธรรมชาติที่ช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนส ตัวการสำคัญในกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานิน ที่ทำให้สีผิวของเราหมองคล้ำ กลูตาไทโอนจะช่วยปรับเปลี่ยนเม็ดสีผิวจากสีน้ำตาลดำกลายเป็นสีขาวชมพูค่ะ ส่วนผสมตัวต่อมาที่ยังช่วยบำรุงผิวพรรณคือสารสกัดจากมะเขือเทศค่ะ มีสรรพคุณช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดลอกออกไปนะคะ ทำให้ผิวเปล่งปลั่งอีกด้วยค่ะแถมยังมีประสิทธิภาพในการต่อต้านอนุมูลอิสระ และก็ยังมีวิตามิน A C และก็ E นะคะ ซึ่งช่วยเสริมสร้างพลังงาน และก็ช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกายค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผู้ช่วยตัวเก่งของแอนยังมีส่วนผสมจากธรรมชาติอีกค่ะ เป็นสารสกัดจากเปลือกสนที่มีคุณสมบัติในการลดปฏิกิริยา และเพิ่มเม็ดสีที่ผิวหนังเมื่อถูกแสงแดดช่วยลดขนาดและความเข้มของฝ้า ช่วยยับยั้งการทำงานของเม็ดสีผิวที่ผิดปกติ ทำให้มีสีผิวที่สม่ำเสมอ เรียบเนียน แข็งแรง และยืดหยุ่นได้ดีขึ้นค่ะ ที่สำคัญอย่างมาก ช่วยยับยั้งการเกิดมะเร็งผิวหนังได้ด้วยค่ะ และส่วนผสมอีกตัวที่แอนชอบมากเลยนะคะ ซึ่งถือว่าคนจีนโบราณเขาเรียกว่าเทพเจ้าแห่งชีวิตกันเลยค่ะ นั่นก็คือเห็ดหลินจือนะคะ โดยตัวช่วยของแอนนะคะ มีสารสกัดจากเห็ดหลินจือเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะ มีกำลังและใช้บำรุงร่างกาย ช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง ความจำดีนะคะ ประสาทสัมผัสต่างๆ ชัดเจนขึ้น ช่วยในการไหลเวียนของโลหิตดีขึ้นค่ะ ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง หน้าตาแจ่มใส และยังช่วยบำรุงสายตาอีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวช่วยของแอนมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ แอนทั้งต้องร้องเพลงแล้วก็เรียนไปด้วยนะคะ จึงต้องเลือกที่จะดูแลแล้วก็เอาใจใส่กับสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ แต่นอกจากการเลือกทานอาหารเสริมที่มีประโยชน์แล้ว การเลือกออกกำลังกายที่เราชอบแล้วก็เราถนัดก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันค่ะ สาวๆ จะได้ออกกำลังกายโดยที่ไม่เบื่อแต่สนุก และเพลิดเพลินกับกิจกรรมที่ตัวเองกำลังทำอยู่ค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ แอนขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี F2
ช่วงนี้สนับสนุนโดยการประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน
สารสกัดจากเปลือกสน นอกจากจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วนะคะ ยังช่วย ลดการสร้างเมลานินของเม็ดสีผิว ปรับเมลานินสีผิวให้ทำงานเกิดความสมดุลมากยิ่งขึ้น ช่วยลดการเกิดฝ้ากระ นอกจากนี้ประโยชน์ของสารสกัดจากเปลือกสน ยังช่วยบำรุงผิวพรรณแล้วก็บำรุงร่างกายได้ดีอีกด้วยค่ะ การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมจากสารสกัดจากเปลือกสน ควรเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากอย.นะคะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี F2
ช่วงนี้สนับสนุนโดยการประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน
ในช่วง Formula to You ในวันนี้นะคะ นุกอยู่ที่หน้าร้านโมคาคอฟฟี่ค่ะ อยู่ที่คูบอน 24 ค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านสไตล์คาเฟ่ and restaurant ค่ะ แน่นอนค่ะ พระเอกของร้านนี้ก็คือ coffee ส่วนนางเอกนะคะ นุกอยากจะแนะนำว่าเด็ดไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ เพราะเมนูอาหารของที่นี่นะคะ หลากหลายเมนูแล้วก็น่าทานมากๆด้วย ไม่เชื่อใช่ไหมคะ ตามนุกมาเลยค่ะ โอ้ดูน่าทานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะนุกจะเลือกอาหารนะคะ ที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็มีประโยชน์มากๆด้วยค่ะ งั้นขอเป็นยำหัวปลีนะคะ
ครับผม
กับ ยำแอปเปิลไข่ต้มค่ะ
ได้ครับคุณพี่มีสองรายการนะครับจะมียำหัวปลีหนึ่งแล้วก็ยำแอปเปิลไข่ต้มหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับผมรบกวนรอสักครู่ครับ
แอปเปิลมีสารสำคัญคือเบต้าแคโรทีน วิตามินซี และเส้นใยไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำได้ มีกรดมาลิกและกรดทาทาริก ที่ช่วยในการย่อยอาหารจำพวกโปรตีนและไขมัน แอปเปิลยังมีสรรพคุณในการบำรุงหัวใจ ลดคอเลสเตอรอล ลดความดัน ควบคุมปริมาณน้ำตาลในเลือด กระตุ้นการทำงานของสารต้านอนุมูลอิสระ และฆ่าเชื้อไวรัส ส่วนหัวปลีถือเป็นอาหารบำรุงน้ำนมของผู้หญิงที่กำลังมีบุตรทั้งนี้หัวปลียังมีธาตุเหล็กอยู่เป็นจำนวนมาก และเมื่อเร็วๆนี้มีผลวิจัยพบว่าหัวปลีนั้นยังช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหารได้อีกด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือเมนูที่นุกสั่งไปค่ะ ก็คือยำหัวปลีนะคะ แล้วก็ยำแอปเปิลไข่ต้มค่ะ ดูสิคะสีสันน่ารับประทานนะคะ ทั้งสองเมนูนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่า healthy มากๆเลยละค่ะ ก่อนอื่นนะคะนุกขอชิมหน่อยดีกว่าเนาะ เริ่มจากเมนูยำหัวปลีนะคะ รสชาติดีมากๆค่ะ ไม่เผ็ดมากเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่เปรี้ยวมากเกินไปด้วยนะคะ กลมกล่อมค่ะ แล้วก็ความหวานเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบหวานมากๆเลยค่ะ มาชิมนะคะ ต่อด้วยเมนูยำแอปเปิ้ล ทานแล้วนะคะ อันนี้อร่อยมากๆเลยละค่ะ เพราะว่าแอปเปิลที่เขาเลือกมาใช้นะคะ ไม่เปรี้ยวนะคะ แล้วก็ไม่ได้หวานมากจนเกินไป รสชาติพอดีพอดี แล้วพอเอาน้ำยำมาใส่นะคะ ก็รสชาติดีแล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยละค่ะ ทั้ง2เมนูนี้นะคะ นุกนะคะอยากจะแนะนำนะคะ ให้คุณสาวๆเนี่ยเลือกรับประทานเมนูแบบนี้นะคะ เพราะว่ารสชาติดีแล้วก็ยังมีคุณค่าทางอาหารนะคะ อีกเพียบเลยละค่ะ ในช่วง Formula to You วันนี้นะคะ นุกมีวิธีการเลือกซื้อผักสดมาฝากกันค่ะ เริ่มจาก 1 นะคะ เลือกซื้อผักที่สะอาดค่ะ ไม่มีคราบดิน คราบขาวที่มาจากสารพิษกำจัดศัตรูพืชนะคะ หรือเชื้อราค่ะ ตามซอกต่างๆนะคะ ของใบหรือว่าของก้านผักค่ะ ไม่มีสีขาวแล้วก็ไม่มีกลิ่นฉุนผิดปกติค่ะ ข้อ 2 ค่ะ เลือกซื้อผักสดที่มีรูพรุนนะคะ เป็นรอยของหนอนกัดแทะอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าขนาดหนอนยังรับประทานได้เลย ดูคิดว่าสารพิษที่กำจัดศัตรูพืชในนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่ค่ะ อย่าเลือกซื้อผักที่สวยงามนะคะ ข้อ 3 ค่ะ เลือกซื้อผักสดอนามัยนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าผักกางมุ้งค่ะ สามารถเลือกซื้อนะคะ ตามแหล่งที่เพาะปลูกที่เราเชื่อถือได้ โดยที่เขาใช้สารอินทรีย์ในการเพาะปลูกค่ะ ไม่มีสารเคมีค่ะ และที่สำคัญนะคะ ควรจะสับเปลี่ยนแหล่งซื้ออยู่เสมอค่ะ ข้อ 4 ค่ะ เลือกซื้อผักตามฤดูกาลนะคะ เพราะว่าผักตามฤดูกาลนั้นเนี่ยเขาจะปลูกและเจริญเติบโตได้ดีกว่าผักนอกฤดูกาลค่ะ และที่สำคัญนะคะ ลดการใช้เคมีและปุ๋ยน้อยลงค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ไม่ควรกินผักชนิดใดชนิดหนึ่งเป็นประจำนะคะ ควรกินที่สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ เพราะจะได้ประโยชน์ทางโภชนาการด้วย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ จะไม่ได้รับสารพิษสะสมด้วยค่ะ สาวๆคะ หากทานผักสดๆนะคะ จะดีต่อสุขภาพมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ท่านไหนนะคะ ทานยากหรือว่าไม่รับประทานผักนะคะ ก็สามารถนำมาปรุงรสที่อร่อยๆ เหมือนเมนูที่นุกสั่งนี้ได้เลยค่ะ เกล็ดความรู้เพื่อสุขภาพที่ดี นุกมีมาเสิร์ฟให้สาวๆเป็นประจำค่ะในช่วง F2U ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นุกต้องขอขอบคุณร้านโมค่าคอฟฟี่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะคะสำหรับช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี F2
ช่วงนี้สนับสนุนโดยการประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรู้ทันภัยใกล้ตัวนะครับ จากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครครับ คุณผู้ชมหลายคนคงจะชื่นชอบความสวยงามจากการปล่อยโคมลอยกันใช่ไหมล่ะครับ แต่นอกจากความสวยงามนั้นนะครับ มีอันตรายหรือไม่จะส่งผลกระทบอย่างไร เราไปดูกันเลยครับ
ข้อควรปฏิบัติเมื่อมีการปล่อยโคมลอยดังนี้ ก่อนอื่นต้องดูในเรื่องของมาตรฐานของโคมลอย โคมลอยที่ผลิตตามมาตรฐานความปลอดภัยที่กำหนดไว้ และทำจากวัสดุธรรมชาติ เช่น กระดาษ ไม้ไผ่ เป็นต้น ไม่ติดวัสดุตกแต่งที่มีคุณสมบัติไวไฟไว้กับโคมลอย เนื่องจากโคมลอยที่ผลิตตามมาตรฐาน จะมีคุณสมบัติในการลอยตัวที่ไม่สูงมากนัก และมีระยะเวลาลอยตัวอยู่บนท้องฟ้าไม่นาน ไม่เกิน 8 นาที รวมถึงการเผาไหม้เชื้อเพลิงหมดก่อนตกลงพื้น จึงไม่เป็นสาเหตุให้เกิดเพลิงไหม้หากตกลงสู่พื้น และไม่ส่งผลกระทบต่อการสัญจรทางอากาศนั่นเอง ควรเลือกปล่อยโคมลอยในพื้นที่ที่ปลอดภัย ไม่อยู่ในบริเวณชุมชน หรือพื้นที่ที่มีประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่น และห้ามปล่อยใกล้สนามบิน เพราะอาจก่อให้เกิดอันตรายต่ออากาศยาน และพื้นที่โดยรอบสนามบิน หากปล่อยโคมลอย ควรปล่อยหลังช่วงเวลา 21:30 น.ซึ่งเป็นช่วงที่การบินไม่หนาแน่น สำหรับสถานที่จัดงานควรมีการขออนุญาต และแจ้งให้ทางจังหวัด และท่าอากาศยานทราบล่วงหน้า เพื่อเตรียมการป้องกันอุบัติภัยที่อาจเกิดขึ้นได้
ดังนั้นการปล่อยโคมลอยนะครับ ควรปล่อยในพื้นที่ที่ปลอดภัย ไม่อยู่ในบริเวณชุมชน หรือพื้นที่ที่ประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่นจะดีที่สุดครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ส่วนวิธีง่ายๆนะคะ แล้วก็สะดวกแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ ก็คือวิธีที่นุกจะแนะนำในการล้างผักที่เป็นหัวหรือว่าเป็นผลนะคะ หรือว่าผลไม้ที่สามารถรับประทานได้ทั้งเปลือกค่ะ ก็คือลอกเปลือกออกนะคะ และนำมาแช่น้ำค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เอามาล้างน้ำผ่านอีก 2 นาทีค่ะการลอกเปลือกออกนะคะ จะเป็นการช่วยป้องกันสารเคมีที่ติดอยู่นะคะ ในผิวของผักแล้วก็ผลไม้นั้นๆนะคะ ถึง 92% เลยล่ะค่ะ แต่ว่าวิธีนี้นะคะ อาจจะทำให้เปลืองน้ำแล้วก็เสียคุณค่าทางอาหารไปบ้างเล็กน้อยค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ สาวๆท่านไหนคะที่มีตัวช่วยในการดูแลสุขภาพ คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นุกขอเน้นย้ำเลยนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั้นเนี่ยควรที่จะมาจากสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆนะคะ เพราะว่าปลอดภัยแล้วก็ได้ผลดีจริงๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวที่นุกนำมาเสิร์ฟให้กับทุกๆคนค่ะ โดยเฉพาะสาวๆ Lady Lady อย่างเราค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ กับรายการ Diary Time Focus to Lady เวลาของผู้หญิง Diary ของคุณ แล้ววันนี้นุกต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ